โอ้ยหอมหอมหอม โอ้โหน่ากินขนาดไหนครับเพื่อนๆครับ นี่นี่นี่ ครับสวัสดีครับปะกันทำแล้วกับครัวไก่ชาววังนะครับตีหั่นอยู่นี่ก็คือ ปลายันนะครับปลายันนาแท้ๆเลยนะครับหรือปลาไหลนี่ครับ โอ้โหมาจากสั่งมาจากอีสานเลยนะครับวันนี้เราจะมาแกงอ่อมนะครับมามาติดตามกันต่อเลยครับแต่การค้านี่เราจะบาทายทำมือหั่นนะครับเพราะเดี๋ยวจะติดเหลืองครับ ครับแล้วครับ มาเอาเกลือโรยโดยขยำเอาเอาเมือกนะฮะเอาเมือกมันออกเอาความคาวมันออก นี่เกลือโรยไปแล้วขยำขยำ เมือกมันจะนักนะ ปลายันนี่ เสร็จแล้วล้างน้ำผ่านครับ โอ้โหใส่เลยครับนี่ฮะเอาเลือดเอาคาวมันออกนะครับนี่เมือกมันออก ถ้ามีเลือดอยู่มันจะ เอาไปแกงอ่อมแล้วมัน น้ำมันจะดำเลยนะฮะ โอเคครับ ว่าเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ฮากผักชีครับหนึ่งจอน กระเทียมสองจอนครับ จะไข่สี่จอน ข่าสองจอน หอมแดงห้าหัวครับ พริกแห้งตามชอบเลยครับ ขมิ้นครับสักหนึ่งแง่ง กะปิหนึ่งจอนครับ น้ำพริกลงผัดให้หอมนะครับ น้ำล้างครกครับ เติมน้ำลงไปนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับนี่นะครับข่าจะไข่ที่ซอยไว้นะครับใส่ไปเลย น้ำพริกแตกตัวแล้วนะครับช้อนเอาฟองออกอย่างน้อยนะครับ เดือดจัดๆนะครับ ป่าใส่ไปเลยครับ บีบมะนาวใส่นะครับตัวป่า สัก สี่สองสี่นะครับเพื่อดับคาวครับ ปิดฝา โอเคครับเปิดพระอบนี่โอ้โหเพื่อนๆครับ นี่ โหสีสันเพื่อนๆครับน่ากินขนาดเลยแกงอ่อมปลาหยั่นปลาไหล ผงนัวนี่ตามชอบใช้หลายแซ่บหลาย <laughs> ครับ น้ำปลาครับผม หนึ่ง สองนี่ผมใจน้ำปลาอย่างดีนะครับเพื่อนๆอาจจะคิดว่าใส่นักเก็มก่อนอันนี้ใจแบบเมกะเชฟนะครับ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ แต่มาเป็นก็ได้นะครับ โอ้โห โหหอมขนาดเลยเพื่อนๆน่ากินขนาด ปองปีปองเดือนปีใหม่จะได้ไหลลื่นนะครับ โอเคเลยครับรสชาติได้เลย นี่ครับใบมะกรูดฉีกใส่ไป เรียบร้อยปิดเตาครับ ต้นหอมผักชีนะครับสุดท้ายท้ายสุดใส่ไปครับ โอ้โห หอมหอมหอม โอ้โหน่ากินขนาดไหนครับเพื่อนๆครับ นี่นี่นี่ ครับปองปีปองเดือนนะครับ ต้นปีกินปลาไหลหรือปลาหยั่นจะได้ไหลลื่นครับมา ครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหูกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวไปขออนุญาตไปกินก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ